ไปต่อที่ข่าวนี้บ้างดีกว่านะครับ โอ้ยนางเอกเต็มตัวแล้วจ้านางเอกสาวอแมนด้าออฟดาอแมนด้าชาริสา
ออฟดัมละครเยอะเวอร์นะอ่ะหลังจากที่เขาเรียกว่าแจ้งเกิดกับการรับบทคุณแพงในละครมาตาลดาจนทุกคนแบบยอมรับในฝีมือมาแล้วนะ เมื่อวานนี้ค่ะช่อง 3 เขาก็ได้ทำประกาศต้อนรับอแมนด้าเข้ามาเป็นนักแสดงช่อง 3 อย่างเป็นทางการแล้วหลังจากที่ได้มีการเซ็นสัญญากันไปนะคะ คือต้องบอกเลยว่า ผลงานเธอมีเยอะมากนะ
เยอะ
ตอนนี้ที่ถ่ายจบไปแล้ว แล้วก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทเลยก็คือลมเล่นไฟ อันนี้ก็เป็นแซ่บๆของผู้จัดพี่นกจริยานะ
ต้องไปฟาดฟันกับใครพี่เชอรี่เข็มอับสรอย่างเงี้ยอาเร็กธีรเดชอย่างงี้
ใช่ แล้วก็ยังมีอีกนะคะ มี ละครเรื่องว้าววอนรักของผู้จัดพี่อาร์ตพนิษนาถนะคะ เรื่องนี้ก็ประกบกับทั้งเด่นคุณแล้วก็เพชรธกฤษด้วยค่ะ แล้วก็อันนี้เปิดเผยได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
อ่ะกำลังจะมี fitting ละครเรื่องใหม่ของผู้จัดพี่แป๊บนริศค่ะ เป็นแนวพีเรียดสมัยรัชกาลที่ 5 เรื่องยี่หวาดาตัง
ชื่อเพราะมาก
เพราะว่ามันเป็นละครแนวใต้ๆประกบคู่กับพระเอกหน้าคมตาโตเหมือนกันเลยพลนวัฒน์เตรียมจะเปิดกล้องเร็วๆนี้นะคะ
ยิหวาดาตัง พลนวัฒน์ ฉันรู้สึกไงรู้ป่ะ
ว่า
พลกับอแมนด้าดูแบบดูเหมาะที่จะเป็นเคมีดูเหมาะกันอะ
เคมีเหรอ คือหน้าเขาก็โทนเดียวกันตากลมๆโตๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นละครแบบ
คมๆไง
ใต้ๆมีความใต้แล้วอแมนด้าก็ภูเก็ตนะ นั่นแหละก็รอดูกันว่าจะ